เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เพชรยนต์แล้วก็ เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าทุกๆท่านเลย วันนี้มีรถสวยๆนะคะ สภาพดีๆ สภาพเด็ดๆ ราคาดีๆ ราคาโดนๆ มารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ชมกัน แล้วก็ได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ก็เอาน้อง Toyota Vigo Champ สองจุดห้า อี ทรี อาร์ ดี SPORTIVO นะคะ บอกเลยว่าได้เกียร์ออโต้คันนี้สภาพสวยมากนะคะ เดิมๆ ราคาดีราคาโดน ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วมาดูรายละเอียดกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ วันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ ซึ่งสภาพเนี่ยบอกเลยนะพลาดไม่ได้เลยที่จะนำมาเสิร์ฟแล้วก็มารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะได้เลือกนะคะและก็ได้ตัดสินใจนะคะกับคันนี้นะคะ เป็นสภาพของเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นบอดี้ภายนอกภายในโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสีเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ warranty เรามีให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอยากได้นะคะ ก็มาชมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะน้องจ๋าจะพามาชมด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าได้ชุดแต่งนะคะ เป็นสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นของ standard ของ ที อาร์ ดี นะคะ เพราะ ตอนป้ายแดงนะคะ บอกเลยราคาเฉียดล้านนะคะ ตอนป้ายแดงราคาเฉียดล้านนะคะคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะยกสูงนะคะ สวยทั้งคัน สีเดิมทั้งคัน เดิมโรงงานเดิมเดิมไม่รู้ว่าจะเดิมยังไงแล้วนะคะ ก็กระจังหน้าสีลมดำนะคะ จุดเด่นของเขานะคะ เพราะว่าเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้ของโรงงานนะคะ ได้ไฟตัดหมอกสวยๆคู่หน้านะคะ ตรงกระจังด้านหน้านะคะ จะมีโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี Sport นะคะ Tivo นะคะ นี่คือของแท้นะ เป็นชุดแต่งแท้ไม่ใช่ว่าเจ้าของเดิมเขาติดตั้งเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่แต่เป็นชุดแต่งที่เป็นของ standard มาจากโรงงาน แล้วก็มีกระจกมองมุมอับให้หนึ่งกระจกนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ อันนี้เป็นของติดมาจากโรงงานนะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้านะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มล้อนะคะ ด้วยความที่มีสเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีซุ้มล้อมันจะทำให้ดูสวยนะคะ สภาพสวยๆดูโดดเด่นและน่าสนใจนะคะคันนี้ก็ นะคะ สังเกตนะคะ ทุกอย่างจะอยู่แนบชิดสนิทกันนะคะ รถไม่มีรอยชน ไม่มีรอยพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีรอยจมน้ำไม่มีไฟไหม้นะคะ เพราะรถของเราเกรด เอ ทุกคันนะคะ น่าสนใจนะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ได้พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ มาพร้อมโลโก้นะคะคำว่า Hilux วี เอ็น Turbo นะคะ เป็นของเขานั่นเอง เพราะว่าถ้าตัวนี้นะคะจะมีจมูกโด่งๆตรงหน้ากระโปรงนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัว วี เอ็น Turbo นะคะ เพราะว่าเป็นโฉมปี สองพันสิบสาม ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะ แล้วก็ในส่วนของกระบันไดทางขึ้นนะคะ สภาพบันไดทางขึ้นยังสวยๆเดิมๆอยู่เลยนะคะ ใหม่จริงๆคันนี้นะคะ โอ้โห น้องจ๊ะจ๋าก็ไม่พลาดที่จะมารีวิวมาเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะ แล้วก็ที่เปิดนะคะ ประตูทั้งสองฝั่งเป็นแบบโครเมียมนะคะ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตรงนี้อ่ะมาดูตรง คัสซีและล้อกันบ้างนะคะ ให้ดูความสวยความใหม่นะคะอ่ะป้ายคัสซีนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะอ่ะตรงนี้เอาโทษทีนะคะ เมื่อกี้เพราะว่าตรงนี้มันมันจะไม่โชว์คัสซีนะเขาจะเป็นอ่าเป็นพลาสติกเป็นไฟเบอร์นะคะ ที่ปิดคัสซีไว้ไม่ให้เห็นนะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามันเดิมอยู่แล้วนะคะ รถไม่มีตกแต่งไม่มีแก้ไขอะไรมาเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กอลลอยก็เช่นกันนะคะแม็กอลลอยตัวนี้นะคะ เป็นของ standard โรงงานมาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบนะคะได้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาพร้อมขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้นะคะได้ อาร์ สิบหก นะคะ ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ตัว standard เลยนะคะสำหรับตัวล้อแม็กอลลอยนะคะ ลูกค้าสังเกตดูสีนะ สวยมากนะคะดำเงากริบนะคะ แต่บอกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าสปาเสร็จอีกรอบนะคะ วันที่ส่งมอบรับรองได้รถสวยกว่านี้แน่นอน เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะมีการเช็คนะคะมีการ checklist นะคะ ทุกคันก่อนส่งมอบสปาภายนอกภายในนะคะ ให้ลูกค้าภาษีพรบน้ำมันเครื่องนะคะน้องจ๊ะจ๋าดูแลให้นะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วรอรับรถได้เลยไม่เกิน สอง วันนะคะ เต็มที่ หนึ่ง วันก็ทำให้ได้นะคะอ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะของ ความเดิมของคันนี้นะคะ สวยใสใหม่กริบนะคะสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ น่าสนใจมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ในตัวของ อ่า ทะเบียนนะคะก็ได้ หนึ่งแปดสองเก้า นะคะ ทะเบียนสวยๆ เด็ดๆ ไปเลยนะคะ บันไดทางขึ้นสภาพใหม่นะคะ โอ้โห รถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปนะ ถือว่าคุ้ม ได้สี่ประตู ได้ตัวยกสูง ผ่อน แปดพัน ราคาดีๆ ได้รถสภาพเดิม สภาพสวย สภาพใหม่นะคะ นี่เลยนะ อ่ะ มาดูสภาพ liner กันบ้างนะคะ คุณลูกค้าคนไหนที่มองหารถมือสองแล้วอยากได้รถสภาพดีๆ เอาไว้ใช้งานยาวๆ ไม่ต้องกังวลกลัวย้อมแมวขาย ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอกหรือไม่นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ดูจากสภาพที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถสภาพมาแบบนี้เราก็มาสปามาชงมาล้างแล้วก็มารีวิวตั้งขายนี่เองนะอ่ะสภาพ liner นะคะ เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ สภาพ liner ไม่ช้ำนะคะ ไม่ชำรุดไม่ถลอกไม่ลอกไม่มีรอยใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมือเดียวที่สภาพน่าสนใจนะคะคันนี้นะคะรวมไปถึงตัวน็อตนะคะต่างๆของตัวฝาท้ายกระโปรงนะคะ ดูก่อนเลยนะคะเดิมๆไม่มีรอยแกะนะคะ นี่ ข้อมูลแค่นี้ชัดเจนนะคะ ข้อมูลแค่นี้ชัดเจนว่ารถไม่เคยชน ไม่เคยถอดนะคะน็อตไม่เคยถอด เพราะฉะนั้นไฟท้ายแท้เดิมแน่นอนโรงงาน โอ้โห เจ้าของเดิมนะคะ ค่อนข้างดูแลรักษาดีนะคะ สวยมากนะคะรีบตัดสินใจเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถสี่ประตูด้วยความที่ยังชื่นชอบในตัวเป็นโฉมแชมป์นะคะ ล่าสุดนะคะ เดือนนี้แหละนะคะ น้องจ๊ะจ๋าปล่อยแต่วีโก้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาเห็นแล้วเนี่ยนะคะบอกว่าโหสภาพรถสวยกว่าในกล้องอีกนะคะ มาชมมาทดลองขับนะคะ มานั่งดูก่อนนะคะมาดูตัวจริงมาดูให้เห็นกับตาตัวเองนะคะแนะนำให้เข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าพาดูนะคะว่าถ้า ตรงไหนที่มาเห็นแล้วเราสามารถแก้ไขเพิ่มเติมให้ลูกค้าได้ เราก็ทำให้ลูกค้านะคะทุกทุกท่านเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของภายในนะคะ มาดูความสวยความเดิมของภายในกัน โอ้โห นี่ เด่นๆเลยเด็ดๆเลยอ่ะให้ดูกันชัดๆ สภาพเห็นกันจุกๆไปเลยนะคะ วันนี้นะคะเรื่องความเดิมนะคะน้องจ๊ะจ๋าวารันตีอยู่แล้วเดิมแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้ารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่นำเข้า เดี๋ยวเสียชื่อเสียงบริษัทเพชรยนต์หมดเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ที่ขายรถมือสองที่มีคุณภาพและขายได้เยอะนะคะอ่ะ มาดูในส่วนของอะไรก่อนอ่ะคอนโซลดีกว่านะคะดู พวงมาลัยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นมันอ่าไม่ไม่ใช่ multifunction นะคะเพราะว่าเป็นโฉมปีสิบสามนะคะก็พวงมาลัยนะคะตรงตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนลายลายหินสีเทาดำนะคะแล้วก็ด้านล่างก็หุ้มด้วยหนังสีเทานะคะเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะเพราะว่าของตัว TRD นะคะเขาจะเน้นด้วยแดงดำนะคะของ TRD นะคะในส่วนตัวคอนโซลนะคะตรงกลางนะคะตรงนี้เลยนะคะสภาพใหม่ๆสวยมากนะคะ ใครที่เห็นก็คิดว่าน่าจะถูกชะตานะคะน่าจะเรียกร้องหาเจ้าของสักหนึ่งคนนะคะที่เห็นรีวิวคลิปน้องจ๊ะจ๋านะอ่ะคอนโซลเกียร์นะคะคอนโซลแอร์นะคะก็เป็นอนาล็อกนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นของ หน้าจอ Android นะคะซึ่งเจ้าของเดิมนะคะติดเพิ่มเติมมาใช้งานได้ปกตินะเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นของเดิมเนี่ยจะยังเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะคะเจ้าของอ่าเจ้าของเดิมเดิมอ่ะคนคนที่ใช้งานนะคะเขาก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาเพื่อ ตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานในการเล่นเครื่องเสียงเล่นวิทยุนะคะเชื่อมต่อฟังเพลงโน่นนี่นั่นนะคะก็ ถือว่าคุ้มนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลเกียร์โอ้โห นะคะ ใหม่มากนะคะ น่าตกใจว่ารถปี สองพันสิบสาม ผ่านการใช้งานมา สิบ ปีนะคะสภาพได้สวยขนาดนี้ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูแลรักษารถคันนี้เป็นอย่างดีนะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะลูกค้านะเบาะเป็นผ้ากำมะหยี่สีเทานะคะโลโก้นะคะปักด้วยคำว่า TRD นะคะสวย ดูล้ำดูไม่ตกเทรนดูไม่เก่าดูไม่อ่ายังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ดูไม่เก่าอ่ะมันดูแบบทันสมัยยังยังดูคลาสสิกได้อยู่นะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆนะคะรถสี่ประตูนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวิเคราะห์พิจารณาดูรถสี่ประตูใช้งานสิบปีเกียร์ออโต้ราคาแค่นี้สภาพแบบนี้นะคะรีบตัดสินใจนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีจัดไฟแนนซ์ช่วยดันให้ทุกเคสใครจะซื้อสดนะคะก็ถือว่าคุ้มนะคะชั่วโมงนี้บอกเลย อ่ะมาดู headroom กันก่อนนะคะก่อนจะไปดูเบาะด้านหลังนะคะดู headroom นะคะสะอาดใช่ไหมคะ สะอาดสะอ้านสวยใหม่นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆกับใครที่ได้เป็นเจ้าของนะคะคนต่อไปนะคะอ้าวมาดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันนะคะนั่งนุ่มสบายมากเลยนะคะนั่งนุ่มสบายมากเลยเพราะว่าสภาพรถเนี่ยค่อนข้างจะไม่ช้ำนะคะไม่ช้ำแล้วก็จุดเด่นๆเลยนะเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนเห็นพรมไหม นะคะ น้อยมากเลยที่จะเห็นแบบว่าติดติดลายแบบนี้มานะคะสำหรับพรมปูพื้นนะสวยนะคะทำให้รถดูแพงขึ้นมาทันทีแค่พรมนะแค่พรมข้างหน้าข้างหลังนะทำให้รถดูแพงแล้วน่าสนใจแบบว่าเอ้ยอยากได้อ่ะคันนี้มันสวยแล้วมันผ่อนแค่ แปดพัน อันนี้คือผ่อน แปดพัน คืออะไรคือฟรีดาวน์นะคะอ่ะสภาพเบาะนะคะนุ่มบอกเลยเอาเอาตรงนะคะในความรู้สึกส่วนตัวของจ๊ะจ๋าเนี่ยรถ ผ้ากำมะหยี่อะเบาะผ้าเนี่ยมันจะนั่งสบายกว่าเบาะหนังแต่ข้อเสียมันคือมันมันรักษาความสะอาดง่ายยากนะคะแต่มันก็ไม่อมความร้อนนะคะข้อดีแตกต่างกันกับเบาะหนังนะคะแตกต่างกันไปนะคะใครที่ มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะก็สามารถเอานำไปใช้แล้วก็นั่งกว้างขวางสะดวกสบายนะคะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนโอ้โหสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวลองแพนไปตรงที่แผงประตูนี่นะคะ แผงประตูสวยใหม่มากสะอาดจนน่าตกใจว่ารถใช้งานสิบปีแล้วเลยเนี่ยนะคะโอ้โหสวยมากๆนะคะเสียงปิดประตูไม่ตก เสียงปิดประตูไม่ตกไม่ช้ำไม่ชำรุดทั้งสี่บานนะคะทั้งสี่บานเลยอ่ะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะ พาไปชมห้องเครื่องยนต์และสภาพความสวยของหัวใจหลักของรถคันนี้นะคะ อ่ะ เอฟ ซี คนไหนนะคะชื่นชอบแล้วก็ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานนะรีบรีบด่วนด่วนเลยรีบตัดสินใจบอกไว้ก่อนว่าอย่ามาเสียดายทีหลังนะโอ้โหเสียดายเห็นเห็นแชทเนี่ยแทบแตกเลยรถแต่ละคันสวยๆแล้วแบบเพิ่งเห็นบางบางลูกค้าบางท่านเพิ่งเห็นขึ้นฟีดบอกว่าไปหรือยังคันนี้น้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าโอ้เสียดายไปแล้วทำไมไปไวจังรถที่นี่ทุกคันนะคะมาไวไปไวคนไหนที่ มีแผนที่จะซื้อรถอยู่แล้วอะมือสองน้องจ๋าแนะนำให้กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด subscribe กด subscribe นะคะไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าจะไม่ได้พลาดนะคะจะไม่ได้นั่งเสียดายเพราะว่ารถมือสองมีแค่คันเดียวในประเทศนะคะอ่ะมาดูในเครื่องยนต์กันนะคะสภาพเครื่องยนต์คันนี้เป็น สองจุดสี่ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะก็คานด้านหน้านะคะสภาพคานด้านหน้าให้ดูกันชัดๆนะคะใจหลักสำคัญนะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแก้ไขรถที่คานหม้อน้ำตัวยึดคานหม้อน้ำเนี่ยยังมีสีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานอยู่ยังเป็นจุดเดิมยังคงเป็นของเดิมของแท้นะคะแค่นี้นะคะก็สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นของเดิมและที่สำคัญรอยพ่นสีโป๊สีรอยเม็ดอาร์คต้องอยู่ชัดเจนทุกจุดนะคะแล้วก็แผ่นเพจนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะตรงนี้ นะคะสภาพที่สวยเหมือนเดิม แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างจะใหม่กริบแห้งแน่นๆไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนี่คะสภาพสวยๆแบบนี้นะคะบอกเลยใครได้เจ้าของคนต่อไปคุ้ม TRD สีดำสี่ประตูเกียร์ออโต้มีแค่คันเดียวนะคะบอกเลยนะคะใครจะเอารีบกดเบอร์เลยนะคะเบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะหรือจะเข้าไปในลิงก์นะคะ add ไลน์นะคะมาถามรายละเอียดข้อมูลนะคะการจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดอยู่ต่างจังหวัดทำยังไงส่งรถสไลด์ต้องทำยังไงนะคะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะตรงนี้มาคุยกับทางแอดมินหรือทางน้องจ๊ะจ๋าละนะคะได้เลย request เข้ามาได้เลยนะคะก็ดูกันไปแล้วนะคะในส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ให้ดูรถผ่านการใช้งานไปสิบปีเป็นยังไงเดี๋ยวน้องจ๋าสตาร์ทให้ดูแป๊บนึงนะ อ่ะคันนี้นะคะก็ ไมล์วิ่งสองแสนนะคะนะคะ ไมล์วิ่งสองแสนแต่บอกเลยเฉลี่ยวิ่งปีละ สองหมื่น โลเท่านั้นก็ถือว่าวิ่งปกตินะคะรถเราใช้งานเราก็ยังวิ่งปีละ สองหมื่น โลเลยนะคะผ่านการใช้งานไปสิบปีก็แค่ สองแสน ก็ถือว่าวิ่งปกติแต่ให้ดูเครื่องยนต์นะคะแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ว่ารถคันนี้นะเหมาะสมสภาพกับราคานะคะค่าตัวน้องนะคะเหมาะสมกันหรือไม่นะคะถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ มีข้อย้อนแย้งนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะโทรมาถามน้องจ๊ะจ๋านะคะได้เลยมีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามแน่นอนนะคะสำหรับคนไหนที่ เล็งไว้อยู่นะบอกเลยมีแค่คันเดียวใครไวคนนั้นได้ก่อนซื้อสดรับรถกลับขับได้เลยนะคะจัดไฟแนนซ์สามวันนะคะรู้ผลอ่ะนะคะจัดไฟแนนซ์สามวันทราบผลอนุมัตินะคะเดี๋ยวล้างล้อรอเลยนะคะก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะฝากไว้ด้วยใครสนใจคันนี้นะคะกับ Toyota Vigo Champ สองจุด ห้า อี TRD SPORTIVO ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ